สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมจะมาแนะนำนะครับ Ai Ultimate Series นะครับ ตัวนี้นะครับจะเป็นแบรนด์ของ Ai Graphic นะครับ ที่ทางเรานำเข้าโดยตรงจากโรงงานนะครับ โดยตัวนี้นะครับจะเป็นฟิล์มเปลี่ยนสีนะครับ สำหรับติดรถยนต์โดยเฉพาะนะครับ โดยสเปคตัวฟิล์มนะครับ หน้ากว้างอยู่ที่เมตรห้าสิบสองนะครับ ความยาวต่อม้วนนะครับอยู่ที่ สิบแปด เมตรนะครับ มีร่องระบายอากาศนะครับ หรือ Air Release นะครับ ที่จะคอยช่วยไล่อากาศ ใต้ผิวฟิล์มนะครับ แล้วก็ที่สำคัญมีกาว Remove นะครับ ที่จะช่วยลดการทิ้งคราบกาวของ สติกเกอร์นะครับ ตัวนี้หนา หนึ่งร้อย ไมครอนนะครับ ติดตั้งง่ายมากเลยนะครับสำหรับของ Ai นะครับ ตอนนี้ Color Chart เข้ามาแล้วนะครับ ก็สามารถสั่งซื้อได้เลยนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาแนะนำแต่ละโทนสีนะครับ ว่าเรามีโทนสีอะไรบ้างนะครับ เรามาดูโทนสีแรกนะครับ ก็จะเป็นตัวของ Satin Chrome นะครับ นี่ สีม่วงนะครับ สี Light Blue นะครับ แล้วก็ สีน้ำเงินนะครับ แล้วก็ตัวทังสเตนนะครับ จะเป็นสีออกสีเงินอลูมิเนียมนะครับตัวนี้ แล้วก็ silver นะครับ ก็จะเป็นกึ่งเงากึ่งเงากึ่งด้านนะครับ ต่อมานะครับ รหัส สองพัน นะครับ ก็จะเป็นตัวของ Original Painting นะครับ ก็จะเป็นสีที่เทียบกับรถโดยตรงนะครับ ตัวนี้นะครับจะเป็นที่เทียบกับตัว Yas Marina Blue นะครับของ บี เอ็ม ดับเบิลยู นะครับ ถัดมานะครับก็จะเป็นตัวของรหัส สามพัน นะครับ โดยจะแบ่งเป็นตัว High Glossy นะครับ เป็นตัวขาวพวกโทนเงาต่างๆนะครับ เดี๋ยวผมไล่ให้ดูทีละตัวนะครับ อันนี้ Midnight Blue นะครับ ที่ค่อนข้างขายดีนะครับตัวนี้ จะเป็นสีน้ำเงินเข้มนะครับ ออกโทนดำนะครับ ตัวนี้สวยมากเลยนะครับ ถัดมาก็จะเป็นตัวของพวก Volcanic Grey นะครับ ตัวนี้ก็สวยนะครับ เป็นเทาอ่อนนะครับ ก็เป็นพวก Cement Grey นะครับ ตัวนี้ก็สวยเหมือนกันนะครับ แล้วก็จะเป็นพวกของซาตินนะครับ ก็จะเป็นผิวด้านนะครับ ต่างๆนะครับ แล้วก็ถัดมานะครับ ที่เรามีสต็อกทุกตัวเลยนะครับ ก็จะเป็นตัวของ Matte Metallic นะครับ หรือจะเป็น Anodized ที่หลายคนเรียกก็ได้นะครับ ตัวนี้ ก็ตัวนี้เรามีทั้งเต็มม้วนแล้วก็ตัดปีกนะครับ แดงก็สวยนะครับตัวนี้ รถเลสนะครับ ก็สีทองด้านนะครับ ตัวนี้นะครับติดตั้งง่ายนะครับ หน้ากว้างฟิล์มนะครับอยู่ที่เมตรห้าสิบสองนะครับ มีทั้งกาว Remove นะครับ แล้วก็ Air Release นะครับ ก็จะช่วยในการไล่ฟองอากาศได้เลยนะครับ อันนี้ก็สวยนะครับ สีนี้ก็นิยมนะครับ อันนี้ก็เป็น red green นะครับ สีเขียวมรกตนะครับ แล้วก็สี matte metallic blue นะครับ ก็ light blue นะครับ แล้วก็ตัวม่วงนะครับ แล้วก็ matte tungsten นะครับ ตัวนี้ ถ้าเกิดครับคนชอบเป็นพวกโทนเทาด้านนะครับ เทาอลูมิเนียมด้านนะครับ ตัวนี้ ถัดมานะครับก็เป็นรหัส ห้าพัน นะครับ รหัส ห้าพัน ก็จะเป็นตัวสีเงานะครับ เงาเมทัลลิกนะครับ ตัวนี้ก็จะมีเกล็ดเมทัลลิกอยู่ด้านในนะครับ เดี๋ยวนี้ผมส่องไฟให้ดูนะครับว่าเกล็ดจริงนะครับค่อนข้างสวยนะครับ ตัวนี้ นี่ฟิล์มสีบอลนะครับ แล้วก็สีแดงนะครับ นี่ก็เป็นแดงเมทัลลิกนะครับ หรือหลายคนเรียกว่าแดงแก้วนะครับ ตัวนี้ สวยมากเลยนะครับ ค่อนข้างฉ่ำมากเลยนะครับเวลาติด แล้วก็ติดตั้งง่ายด้วยนะครับ ถัดมาก็จะเป็นตัวของสี Rose Red นะครับ คล้ายๆกับตัวของ Mini Cooper นะครับ ตัวนี้ แล้วก็มีเก็บเมทัลลิกด้วยนะครับ ค่อนข้างสวยนะครับ ตัวนี้เรามีจำหน่ายทั้งเต็มม้วนแล้วก็ตัดปีกนะครับ สามารถสอบถามเข้ามาได้เลยนะครับ แล้วก็สีส้มนะครับ ก็เป็นสีส้มโทนของ Ford Ranger นะครับ แล้วก็สีทองนะครับที่ค่อนข้างขายดีมากเลยนะครับ สีนี้ เพราะว่าค่อนข้างสวยนะครับ ติดตั้งง่ายด้วยนะครับ นี่ก็สีนีออนนะครับ แบบเงาเมทัลลิกนะครับ นี่ก็สีเขียวนะครับ มี red green นะครับ ก็ทุกตัวนะครับ ก็จะเป็นสีเงาเมทัลลิกนะครับ แล้วก็สีน้ำเงินนะครับ น้ำเงินแก้วนะครับ ตัวนี้สวยมากเลยนะครับ แล้วก็สี light blue นะครับ ตัวนี้ก็เหมือนสี บี เอ็ม ที่มาใหม่นะครับ ความเหมือนอยู่ที่เป็นตัวมีเก็บเมทัลลิกก็โทนสีค่อนข้างใกล้เคียงมากเลยนะครับ แล้วก็สีม่วงนะครับ แล้วก็สีของ Tungsten Steel นะครับ ก็จะเป็นคล้ายๆกับสีรถพวกของยาริสหรือจะเป็นของแจนนะครับ ตัวนี้ก็เป็นที่นิยมนะครับ ค่อนข้างสวยมากเลยนะครับ แล้วก็ถัดมานะครับ ก็จะเป็นตัวของซีรีส์ หกพัน นะครับ ซีรีส์ หกพัน ก็จะเป็นพวกขาวมุกนะครับ ก็จะมีแบ่งก็คือเป็นขาวมุกเหลือบต่างๆนะครับ อันนี้เป็นห้าสีของขาวมุกนะครับ เหลือบม่วงนะครับเหลือบน้ำเงินนะครับ เหลือบทองนะครับ เหลือบแดงนะครับ ตัวนี้สามารถสั่ง pre-order เข้ามาได้เลยนะครับ เหลือบม่วงนะครับ แล้วก็ ขาวมุกธรรมดาตัวนี้เรามีสต็อกพร้อมส่งนะครับ แล้วก็โทน หกพัน ที่เหลือครับ ก็จะเป็นตัวของ ขาวแบบด้านนะครับ เป็นซาตินนะครับ ตัวนี้ก็เป็นมีเกรด metallic นะครับ ค่อนข้างสวยนะครับ ตัวนี้ก็สามารถสั่ง pre-order เข้ามาได้เหมือนกันนะครับ ตัวนี้เขามีสต็อกพร้อมส่งนะครับ ก็จะเป็นขาวด้านนะครับ matte shell white นะครับ ก็เป็นเนื้อซาตินนะครับ ตัวนี้ ถัดมานะครับ ก็จะเป็นตัวของคาร์บอนนะครับ เรามีหมดสองลายนะครับ ก็จะเป็นตัวของคิตตันนะครับ แล้วก็ตัวลายคมของนาโนนะครับ แล้วก็ ต่อไปจะเป็นสีที่สั่งเข้ามาเพิ่มนะครับ ก็จะเป็นตัวของ Matte Luster Grey นะครับ แล้วก็ Matte Luster Black นะครับ ตัวนี้เป็นเทาด้านนะครับ ค่อนข้างผิวสวยนะครับ เก็บ metallic เด่นมากเลยนะครับ ตัวนี้ ตัวขวานะครับ ก็จะเป็นตัวของ Matte Metallic Grey นะครับ ก็เป็นเทาด้าน metallic สวยมากเลยนะครับ แล้วก็ Matte Metallic Black นะครับ แล้วก็สีที่ยอดนิยมนะครับ ก็จะเป็นตัวของ Nano Grey นะครับ หรือเทา rainbow นะครับ ตัวนี้ และตัวสุดท้ายนะครับ ก็จะเป็นตัวของ Super Black นะครับ หรือจะเป็นดำกระจกแก้วนะครับ ตัวนี้ ค่อนข้างใสเหมือนกับกระจกเลยนะครับ เดี๋ยวผมแกะให้ดูนะครับนี่ครับ ค่อนข้างใสมากเลยนะครับ ไม่มีผิวส้มเลยนะครับ เหมือนกับเราติดหลังคาแก้วจริงๆเลยนะครับ ตัวนี้ ใสมากเลยนะครับ โดยสเปคของ Ai Ultimate Series นะครับ หน้ากว้างอยู่ที่เมตรห้าสิบสองนะครับ ความยาวต่อม้วนอยู่ที่ สิบแปด เมตรนะครับ ตัวนี้หนา หนึ่งร้อย ไมครอนนะครับ มีกาว Remove นะครับ แล้วก็ Air Release นะครับ ที่จะช่วยทำให้ติดตั้งง่ายยิ่งขึ้นนะครับ หากเพื่อนสนใจนะครับ ก็สามารถสอบถามรายละเอียดเข้ามาได้เลยนะครับ ตอนนี้แคตตาล็อกเรามีจำหน่ายแล้วนะครับ วันนี้ผมต้องลาไปก่อนนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ